สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย ลุงพลตอบวันนายแน่มากขอเสริมค่ะ อย่างที่รู้ๆกันเนาะค่ะพี่น้องนะสองสามวันที่ผ่านมาจากนักการเมืองชื่อดังออกมา ลงคลิปทำคลิปพูดเกี่ยวกับลุงพล ประมาณว่างงจังเลยทำไมมีคนสนใจลุงพลเยอะแยะทำไมมีคนให้ความสนใจทำไมสังคมไทยเป็นแบบนี้แล้วหรือเตือนสติ อาจจะหงายเงิบทำอะไรให้สังคมบ้าง ได้เหรียญทองโอลิมปิกหรือเปล่านี่ค่ะประมาณนี้ค่ะที่คลิปแรกเพิ่นออกมา แต่ขณะเดียวกันมีประชาชน ทั่วโลกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วเพิ่นก็พยายามที่จะออกคลิปมาที่สองที่สามเพื่ออธิบายเพื่อจะอธิบายค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้มาดามหน่อยจะมาขยายแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่ต้นที่คุณออกคลิปออกมานะคะตั้งแต่ต้นที่ท่านผู้ทรงเกียรติเนี่ย ออกคลิปมาแล้วพี่น้องประชาชนก็ได้ติดตามได้ฟังเขาย่อมใช้วิจารณญาณในการรับฟังล่ะค่ะพี่น้องคะว่าคุณสื่อถึงอะไรคุณต้องการอะไรคุณต้องการสื่อเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับลุงพลนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเป็นประมาณว่าตำหนิสังคมไทยว่าเป็นแบบนี้แล้วหรือก็จะประมาณว่าตำหนิสังคมไทยว่าเอ๊ะทำไม ยังไม่รู้ว่า เป็นผู้ก่อการร้ายหรือเปล่านู่นนี่แล้วทำไมไปให้ความสนใจทั้งทั้งที่พ่อแม่เขาเองเป็นผู้สูญเสียแล้วทำไมถึงประชาชนให้ความสนใจทำไมประชาชนถึงมาทางมาให้นู่นให้นี่ลุงพลประมาณก็เหมือนประชดประชันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะได้โอลิมปิกมาเหรอทำไมเป็นฮีโร่ประมาณนั้นนะคะพี่น้องงงประมาณไม่เข้าใจประมาณนั้นนะคะพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่ได้อ่านได้ฟังได้ดูในคลิปของท่านผู้นี้ออกมาแต่ขณะเดียวกันหลังๆมาเพิ่นก็มีการทำคลิปมา พยายามที่จะอธิบายว่าไม่ได้นู่นไม่ได้นี่อะไรมากมายประมาณนั้นเพียงแต่ว่าเพิ่นสงสัยประมาณนั้นนะแต่ประชาชนได้ฟังแล้วเขาใช้วิจารณระยะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเขารู้ว่าว่าคุณสื่ออะไรค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้มาดามหน่อยจะมาขอขยายแบบนี้ค่ะพี่น้องตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็หมายถึงว่าทำไมถึงคนมาลงที่ลุงพลทำไมคนถึงมาให้อกให้ใจให้กำลังใจให้ข้าวให้ของให้เงินให้ทองอันนี้เกริ่นคร่าวๆน้อยๆให้ฟังค่ะบางทีท่านผู้นี้อาจจะอย่างที่บอกไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นถึงจะมาวิจารณ์ทำนองนี้วิจารณ์ไม่ผิดนะคะพี่น้องวิจารณ์บ่ผิดมาดามหน่อยเองก็ไม่ได้บอกว่าเป็น เอฟ ซี ลุงพลเป็น เอฟ ซี ทางพ่อแม่เป็น เอฟ ซี ใครแต่มาดามหน่อยดูข่าวเสพข่าวตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เก้าสิบวันแล้วมาดามหน่อยรู้ว่าคืออะไรใครคิดอะไรบ้างต่างคนต่างคิดคิดได้แย้งได้ค่ะพี่น้องขาแต่ทำไมลุงพลถึงมาดังที่มาดังนี่ก็เพราะว่า คนสูญเสียคือพ่อแม่เข้าใจอยู่ว่าสูญเสียเข้าใจอยู่ว่าหนักที่สุดก็คือพ่อแม่นั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่ทำไมผู้คนถึงมาให้ความสนใจลุงพลก็เพราะว่าแม่เขาไปสงสัยว่าเป็นลุงพลเป็นผู้กระทำเพราะว่ามีเด็กหญิงอายุสามขวบเสียชีวิตแต่ไปไปมามาตำรวจลงพื้นที่แล้วก็ไปสืบไปสอบไปหาไปนู่นไปนี่ไปพิสูจน์หลักฐานมากที่สุดก็คือลุงพลเหตุผลก็คือแม่เขาเป็นคนบอกเองว่าเขาสงสัยลุงพลนั่นคือที่มาที่ไปทำไมลุงพลถึงได้มาเด้งมาดังอยู่ทั้งๆทที่น่าจะเป็นคนสูญเสียคือพ่อแม่ทำไมประชาชนไม่ให้ความสนใจตรงนั้นประชาชนให้ความสนใจค่ะท่านขาอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังประชาชนให้ความสนใจประชาชนคิดเสมอแหละค่ะว่าเป็นผู้สูญเสียมีปัญหาแน่นอนทางจิตทางใจสูญเสียเนี่ยโศกเศร้าแน่นอนแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าการติดตามข่าวแต่ละครั้งการตอบคำพูดคำถามของสองฝ่ายฝ่ายแม่ฝ่ายพ่อฝ่ายลุงพลตอบคำถามบางคนเขาก็เอ็นเอียงล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการตอบคำถามมันก็เป็นสามารถที่จะได้ยินได้ฟังแล้วก็สามารถที่จะ เข้าข้างเข้าใจได้ว่าใครคิดยังไงอยู่นั่นคือสิ่งที่แล้วที่สำคัญที่สำคัญทำไมคนถึงมาให้ใจลุงพลเอาคิดง่ายๆค่ะว่าอยู่ดีๆคนคนนี้เป็นคนรักลูกรักหลานมากเราไม่รู้ว่าผลพิสูจน์ออกมาว่าเขาทำจริงหรือไม่จริงหรือเปล่าแต่การที่ดูข่าวก็คือเขาเป็นคนรักลูกรักหลานไปไหนมาไหนเขาเอาลูกเอาหลานไปเที่ยวด้วยแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าอยู่ๆพอเด็กเสียชีวิตขึ้นมากลับกลายเป็นว่าเขาโดนสังคมเพ่งเล็งโดนสังคมเพ่งเล็งโดยโดยที่แม่ของผู้เสียชีวิตของน้องเองเป็นผู้สงสัยเขาตัก ตกเป็นจำเลยสังคมตกเป็น คันที่บอกง่ายๆก็คือเป็นฆาตกรค่ะพี่น้องคะถ้าเขาไม่ผิดหรือเขาไม่ได้ทำจริงๆก็กลายเป็นว่าตกเป็นจำเลยสังคมตกเป็นฆาตกรฆาตกรในการนี้มันไม่ใช่เรื่องดีเลยมันเป็นเรื่องถ้าเป็นพวกเราทุกคนที่เจอแบบนี้ก็เป็นกับว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับชีวิตล่ะค่ะเป็นการเสี่ยงติดคุกติดตารางเผลอๆอย่างเช่นที่บอกว่า พอน้องเสียแล้วไปเจอน้องเสียชีวิตบนภูเขากลับลงมาแล้วก็มีคนให้ข้อมูลว่าสงสัยลุงพลแล้วเขาก็มาตรวจมาเช็ครถลุงพลอย่างที่มาดามหน่อยเคยเล่าหลายคลิปก่อนว่าการที่ลุงพลจะไม่หลุดก็เพราะว่าหนึ่งละเขาคุกคีกับหลานแล้วเขารับหลานไปนู่นไปนี่แล้วมีคนพิสูจน์เอาพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เอารถลุงไปตรวจเอาตัวไปตรวจนู่นนี่สารพัดแน่นอนเด็กที่คุกคีอยู่ใหม่ๆกับรถลุงพลเขาต้องตรวจเจอแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มันก็เป็นไปได้แต่โอเคเรายังไม่มีใครพิสูจน์ให้เห็นว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกกันแน่อันนี้เราก็มีแต่รอไม่ไม่มีใครเป็นผู้วิเศษที่จะมาชี้นอกจากได้ฟังผลสรุปจากตำรวจว่าเขาสรุปจากหลักฐานที่ผ่าพิสูจน์หลักฐานตั้งแต่โรงพยาบาลณตอนนี้แล้วก็คนที่ลงพื้นที่จริงแล้วก็จะออกมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วก็มาแสดงหลักฐานนู่นนี่บางทีเราไม่รู้อันนี้เป็นสิ่งที่เรารอแต่ ท่านผู้นี้สงสัยทำไมถึงลงทำไมถึงไม่เป็นเป็นพ่อแม่ ผู้สูญเสียทำไมกลายเป็นลุงพล ก็ลุงพลถือว่าประชาชนได้ยินได้ฟังข่าวตอนนั้นก็คือถือว่าเป็นฆาตกรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นสิ่งที่ร้ายแรง ถ้าเป็นชีวิตเราเรานี่ก็ถือว่าร้ายแรงที่สุดในชีวิต ถ้าเราไม่ได้ทำมันก็กลายเป็นจำเลยสังคมไปแล้วเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องตั้งแต่ต้นมา แล้วคราวนี้คำว่าฮีโร่ค่ะพี่น้องค่ะคำว่าฮีโร่ที่ท่านบอกว่าเป็นฮีโร่เป็นทำอะไรให้สังคมบ้าง เป็นฮีโร่เป็น นักโอลิมปิกได้เหรียญโอลิมปิกมาเหรอ อันนี้คิดผิดค่ะ อันนี้มาดามหน่อยขอบอกว่าท่านคิดผิดคำว่าฮีโร่ท่านอาจจะเข้าใจเพี้ยนไปหรือเปล่า ท่านอาจจะเข้าใจไม่ถ่องแท้หรือเปล่าคะคำว่าฮีโร่ยกตัวอย่างง่ายๆคำว่าฮีโร่โอเค ถ้าคุณบอกว่าได้เหรียญทองโอลิมปิกมาหรือเปล่านั่นคือฮีโร่อันนั้นก็คือใช่ แต่ฮีโร่นี่สำหรับ บ้านๆฮีโร่สำหรับคนที่อาจจะให้ในกรณีนี้ฮีโร่ที่คุณพูดถึงก็คือกรณีของลุงพลคำว่าฮีโร่ใช้ก็ไม่ผิดหรอกค่ะไม่ได้จำเป็นต้องบอกว่าทำอะไรให้สังคมแล้วบ้างคำว่าฮีโร่มันไม่จำเป็นต้องว่าได้เหรียญมาเหรอได้โอลิมปิกมาเหรอมันก็ไม่ได้ใช่ตรงนั้นเอาง่ายๆคำว่าฮีโร่ในเหตุการณ์นี้คนที่เขาให้ประชาชนที่เขาอาจจะบอกว่ามาดูข่าวแล้วอะไรแล้วเขาให้นู่นให้นี่ให้ข้าวให้ของให้ใจให้นู่นให้นี่ให้ลุงพลเนี่ยจะกลายเป็นว่าโอเคลุงพลกลายเป็นฮีโร่หรือบางคนที่คิดแบบนั้นมันก็ไม่ผิดคำว่าฮีโร่ในเรื่องนี้ก็คงจะเป็นประมาณว่าฮีโร่ในสิ่งที่อ่ะลุงพลคนโยนความผิดคนสงสัยคนใส่ความคนสงสัยให้ว่าอาจจะเป็นฆาตกรนั่นก็หมายถึงว่าการโกรธการเกลียดเอาอย่างเป็นเราเราอย่างเช่นมาดามหน่อยรักลูกรักหลานขนาดนี้แล้วมีคนเผอิญลูกหลานเสียชีวิตแล้วก็กลับมาว่าเออมาดามหน่อยเป็นคนใกล้ชิดที่สุดเป็นคนรักหลานที่สุดแล้วอยู่ๆแล้วมาบอกว่ามาดามหน่อยเป็นจำเลยสังคมและเป็นคนกระทำเป็นคนทำผิดที่มันเป็นฆาตกรร้ายแรงที่สุดเนี่ยแล้วทำไมจะไม่มีการโมโหล่ะคะการโกรธเกลียดเครียดแค้นโมโหมันก็มีอยู่แล้วแต่คำว่าฮีโร่ในเหตุการณ์ของลุงพลเนี่ยที่เขาน่าจะยกคำว่าฮีโร่ให้ลุงพลนี่ก็เพราะว่าหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ฮีโร่ของลุงพลนี่คือการตอบคำถามค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ใช้เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันค่ะท่านเหตุผลก็คือลุงพลมาตอบคำถามการตอบคำถามนี่ของลุงพลเนี่ยเป็นคนนิ่งทั้งๆที่เขาโดนอ่ะง่ายๆพูดแบบภาษาบ้านๆเพราะว่าเขาโดนใส่ร้ายเขาโดนสงสัยเป็นฆาตกรเนี่ย เขาไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่แค้นเขาพยายามที่จะเก็บอารมณ์ของเขานิ่ง นิ่งแล้วก็พยายามที่จะตอบสื่อออกมาแบบซื่อๆของเขาตอบสื่อออกมาโดยที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครตอบสื่อออกมาเพื่อที่จะไม่ให้เป็น การแตกแยกเพิ่มขึ้นเป็นการที่ตอบออกมาแล้วสื่อสามารถที่จะเอาไปทำให้มีข้อแตกแยกเพิ่มขึ้นมีปัญหาการเพิ่มขึ้นมีการโกรธเกลียดเครียดแค้นกันเพิ่มขึ้นเขาไม่มีตรงนี้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ฮีโร่ในกรณีของลุงพลอีกข้อหนึ่งก็น่าจะเป็นฮีโร่ในส่วนของเขาเป็นคนที่รักลูกรักเมียรักครอบรักครัวแล้วการตอบคำถามของเขาแต่ละครั้งไม่ว่าจะ ถามเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะถามเรื่องนู่นเรื่องนี่เขาเป็นการตอบที่นุ่มนวลเป็นการตอบที่ไม่ส่อแววกับการที่เกิดเหตุการณ์ โกรธเกลียดเครียดแค้นกันเกิดขึ้นอีกเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีเป็นพ่อ ของลูกที่ดีเลี้ยงลูกมาอย่างดีแล้วก็เท่าที่เขาเห็นข่าวแล้วก็เป็นสามีที่ดีของป้าแตนนี่ก็อาจจะเป็นฮีโร่ก็ได้ที่เขาบอกว่าการที่เขาได้รับสิ่งนี้มาสังคมสงสัยฝ่ายตรงข้ามให้ความสงสัยเขาว่าเป็นเขาเขาเป็นฆาตกรแล้วเนี่ยแต่การที่ออกมาตามสื่อตามที่เราผู้เสพข่าวด้านนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้างในที่ไม่ได้เป็นฝ่ายใครฝ่ายใครเนี่ยเขาก็สามารถให้คำว่าฮีโร่ได้ค่ะท่านอันนี้คือฮีโร่เหมือนกันค่ะไม่จำเป็นต้องมาบอกว่าทำอะไรให้สังคมบ้างมันก็ไม่ได้จำเป็นหรอกค่ะยกยกตัวอย่างง่ายๆคนจบด็อกเตอร์ด็อกแต๋วต่อยปากกันตีปากกันคนต่อยปากก็ถือว่าเป็นฮีโร่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีทางสู้บางทีเขาไม่รู้ว่าผิดถูกหรืออะไรนี่ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ได้ฮีโร่คือฮีโร่ด้วยใจที่เขาใจสงบเขาระงับอารมณ์ของเขาได้อันนี้ก็คือฮีโร่ค่ะท่านค่ะคำว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องว่าเออไปทำอะไรให้สังคมหรือเปล่าไปมีอะไรได้เหรียญทองหรือเปล่าอันนี้คุณคิดผิดแล้วนะคะท่านอันนี้อันนี้ด้วยความเคารพจริงๆท่านอาจจะใช้คำว่าฮีโร่เข้าใจความหมายคำว่าฮีโร่ไม่ถูกค่ะพี่น้องค่ะแล้วอีกคำหนึ่งที่สนใจที่อยากจะตอบท่านตอบแทนลุงพลนี่แหละค่ะคำว่าถ้าลุงพลผู้คนให้ข้าวให้ของให้นู่นให้เงินให้ทองไปช่วยเหลือให้ใจให้นู่นให้นี่แต่ถ้าลุงพลผิดขึ้นมาหงายเงิบเลยนะสังคมไทยหงายเงิบเลยนะไอ้คนที่ให้คนที่คิดว่าใจดีประมาณนั้นเขาไม่ได้หงายเงิบหรอกค่ะพี่น้องค่ะเท่าที่รู้คนที่ให้เขาฟังเหตุการณ์ปัจจุบันเขาดูเหตุการณ์ปัจจุบันดูความทุกข์ยากลำบากยากจนของคนคนหนึ่งในปัจจุบันที่มีครอบครัวที่อุ้ยอะไรบ้านก็ยังไม่มีมีแค่หลังคาแล้วที่เหลือก็คือเอาป้ายเอ่อเอาผ้าฉากผ้านุ่มผ้านี่มากั้นห้องโน้นห้องน้ำก็ไม่มีเขาเห็นแค่นั้นเขาก็เลยอยากช่วยเขาก็เลยอยากให้เขาก็เลยเป็นคนใจดีเพื่อที่จะให้ก็เท่านั้นเองจะมาบอกว่าหงายงงหงายเงิบเขาไม่ได้คาดหวังเพราะว่าเขาดูข่าวเขาดูข่าวณปัจจุบันแต่ถ้าผลออกมาจะเป็นแบบไหนเขาก็ทำใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ว่าที่เข้าข้างนี่ถ้าผิดแล้วฉันจะเอาคืนนะเขาก็ไม่ได้ใช่เพราะเขาก็ให้ด้วยใจให้ด้วยที่บอกว่าไปเห็นแล้วโอเคคนลำบากยากจนช่วยคนลำบากยากจนนั่นดีที่สุดแล้วส่วน คดีจะเป็นยังไงเขาก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจตำรวจไปเขาก็ปล่อยไปเขาไม่ได้เป็นไม่มีใครที่จะบอกว่าให้เงินให้ทองไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยเมืองนอกไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ช่วยเหลือให้เงินให้ทองสร้างบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางทำอะไรให้ทุกอย่างแม้กระทั่งคนที่ไปให้กำลังใจโดยที่ไม่เกี่ยวกับเงินกับทองไปให้กำลังใจล้นหลามเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปคาดหวังว่าเออที่มาวันนี้เพราะว่าลุงลุงพลเป็นคนไม่ผิดไม่ผิดเขาก็ไม่ได้พูดเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นจะมีส่วนหนึ่งคิดก็ไม่เป็นไรแต่คนส่วนมากเข้าไปนี่ก็คือเขาไปเพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ณปัจจุบันเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าการที่เขาเห็นด้วยตาได้ยินด้วยข่าวต่างๆเนี่ยคิดว่าลุงพลไม่ผิดเขาก็เลยให้ใจให้เงินให้ทองให้ข้าวให้ของนี่คือสิ่งที่คำว่าหงายเงิบนี่มันมันไม่น่าจะคุณไม่น่าจะเอามาใช้หรอกนะคุณก็เป็นนักการเมืองที่มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจอยู่แต่ถ้าจะบอกว่าคุณมาเป็นห่วงตรงนี้ก็ก็ไม่ควรมาเป็นห่วงหรอกค่ะท่านเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำว่าคนที่ให้นู่นให้นี่ให้จงให้ใจให้ข้าวให้ของให้เงินให้ทองนี่เกิดลุงพล ผิดเป็นเป็นคนผิดขึ้นมาจะหงายงงหงายเงิบนี่เขาก็ไม่ได้บอรี่ตรงนั้นหรอกค่ะเพราะว่ายังยืนยันว่าเขาดูเหตุการณ์เขาดูเหตุการณ์ปัจจุบันเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ที่ไปชี้เป็นชี้ตายว่าลุงพลผิดหรือบนถูกลุงพลถูกเหตุการณ์ผลลัพธ์ออกมามันเป็นแบบไหนเขาก็ต้องยอมรับอยู่ดีแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วข้อต่อมาก็จะเป็นประมาณว่าอุ้ยสังคมไทยเป็นไปแบบนี้แล้วเหรอเป็นขนาดนั้นแล้วเหรอหมายถึงที่ที่คุณหมายถึงก็คงจะเป็นประมาณว่าเฮ้ยทำไมไปแห่ให้เขาไปแห่ให้ลุงพลไปแห่ให้ลุงพลทั้งๆที่พ่อแม่เขาเป็นคนสูญเสียทำไมไม่ให้ใจคุณก็คิดง่ายๆว่าคุณก็เป็นการตั้งแต่ต้นจนจบเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคุณเลยมาวิจารณ์ตรงนี้ได้ทำไมสังคมไทยเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ได้แล้วเหรอประมาณนั้นนะอันนี้คือคุณคิดผิดแล้วค่ะนะท่านสสผู้ทรงเกียรติคุณคิดผิดแล้วค่ะถ้าคุณดูข่าวตั้งแต่ต้นถึงวันนี้เก้าสิบวันแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมชาวบ้านถึงให้ใจลุงพลเพราะเหตุผลที่ว่าการตอบคำถามแต่ละครั้งมันน่าฟังไหมล่ะกับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เขาก็เปรียบเทียบกันแล้วส่วนที่บอกว่าเขาให้ใจนี่เขาก็ให้ด้วยใจเพราะเขาเห็นด้วยตาเขาเห็นจากข่าวก็เห็นด้วยตาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ให้ใจมาแล้วมันก็เหมือนกับว่า เป็นสิ่งที่เขาพอใจเขาพอใจให้เพื่อที่จะเป็นนะฉะนั้นก็คือจาก ที่ผ่านมาคราวนี้ลุงพลตอบคำถามค่ะพี่น้องขาทีนี้ตอนท้ายแล้วนะลุงพลตอบคำถามตอบคำถามตามที่คุณวันได้ออกคลิป ลุงพลก็มีการตอบแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะลุงพลนี่ก็ตอบแบบซื่อๆได้ใจที่มาดามหน่อยให้คำว่านายแน่มากหนึ่งเตือนสติก็ประมาณว่าเขาออกคลิปมาเพื่อเตือนสติประมาณนั้นน่ะเขาก็บอกว่าเตือนสติผมก็ขอบคุณครับก็ไม่เป็นไรเป็นความคิดของท่านครับอันนี้คือตอบดีมากค่ะพี่น้องค่ะที่บอกว่านายแน่มากก็คือข้อนี้ด้วยอันที่สองก็คือการที่ทำไมถึงคนให้ใจให้เงินให้ทองให้นู่นให้นี่หรือไม่คนไปหาเยอะแยะให้เงินให้ทองประมาณนั้นน่ะ ตามความเป็นจริงแล้วลุงพลเขาก็ตอบว่าประเพณีโบราณโบราณที่นานมา ถ้าให้ใจให้กำลังใจใครแล้วใครไปมาหาสู่ ที่เขาคิดว่าเขาพอใจถูกใจแล้วก็จะมีการผูกของผูกแขนให้เงินให้ทองใส่เงินให้ใส่ทองมันก็เป็นประเพณีของชาวบ้านแต่นมแต่นานมา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาให้มันก็เป็นประเพณีค่ะท่านขาข้อที่สามก็คืออยากให้คุณ ลุงพลตอบว่าก็ขอบคุณไปยังท่านนะครับท่านสสแต่คราวนี้ก็คือถ้าจะเป็นไปได้ก็คืออยากให้สสมามาผูกแขนมาให้กำลังใจผมสักร้อยสองร้อยก็ยังดีประมาณนั้นลุงพลพูดนี่นี่คือคือนายแน่มากแล้วเขาก็ต่อท้ายว่าการมาหาผมผมไม่มีอะไรให้นะครับนอกจากให้น้ำเท่านั้นเองเพราะว่าผมมีแค่น้ำเพราะผมไม่มีอะไรนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ยอมรับ แสดงสปิริตได้ดีมากนายแน่มากลุงพลนะ ท้ายตอนท้ายท้ายที่สุดค่ะพี่น้องขา ท่านคะไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องคนที่ให้กำลังใจลุงพลหรอกค่ะพี่น้องนะอันนี้คือฝากไปถึงท่านไม่ต้องเป็นห่วงกับคนที่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจของลุงพลให้ข้าวให้ของให้บ้านให้ช่องให้เงินให้ทองให้เฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องเป็นห่วงสังคมตรงนั้นหรอกค่ะท่านนะ เขาคิดได้เขาคิดประชาชนคิดได้และเขาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังการกระทำทุกอย่างเขารู้เขามีสติอยู่แล้วล่ะค่ะท่านคะอยากจะบอกอย่างนี้ว่า เอาเวลาที่ท่านห่วงสังคมไทยตอนนี้ เอาเวลาที่มีตอนนี้ ไปคิดไปทบทวนทำยังไงท่านเป็นสสเองทำยังไงจะให้อยู่ในใจประชาชนให้ประชาชนชอบท่านมากมายต่อไปแล้วก็อยู่ในใจประชาชน เลือกตั้งทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งให้ท่านชนะทุกครั้งทุกครั้งไปจะดีกว่าไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าท่านพูดซอฟๆนิ่มๆลงหน่อยประชาชนก็จะให้ใจท่านประชาชนก็จะรักท่านมากกว่านี้อันนี้คือหวังดีนะคะท่านนะประชาชนก็ให้ใจท่านแต่ถ้าท่านพูดนิ่มๆซอฟๆลงหน่อยพูดจาที่มันนุ่มนวลลงหน่อยกว่านี้เอาเวลาที่จะมาคอมเมนต์ ของลุงพลออกคลิปพยายามที่จะอธิบายแบบนี้ไปปรับปรุงตรงนั้นไปใช้เวลาตรงการสสการเมืองของท่านดีกว่านะคะโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ